โอเค ถัดมา ข้อถัดมา เมื่อกี้เนี้ยที่พี่ให้น้องดูเนาะ ทั้งข้อนี้ พวกนี้ แล้วก็พวกนี้เนาะ มันจะเป็นโจทย์ประเภทเบสิกหรือง่ายที่สุดสำหรับพีธากอรัส คือโจทย์ที่เขาวาดสามเหลี่ยมมาให้เราเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม โจทย์แบบนี้จะเป็นโจทย์ที่ง่ายที่สุดนะ คือเขาวาดสามเหลี่ยมมาให้เราแล้ว หน้าที่เราก็คือดูแค่ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง แล้วเราก็แค่หาด้านที่เหลือ โอเคไหมอันนี้คือโจทย์แบบง่ายที่สุดเนาะ ส่วนโจทย์ที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเป็นโจทย์ที่เริ่มเป็นโจทย์ปัญหา โจทย์เล่าเรื่อง เนาะ ดังนั้นมันมาเป็นโจทย์ปัญหา มาเป็นโจทย์เล่าเรื่อง หน้าที่ของเราก็คือ หลังจากที่เราเจอโจทย์ปัญหาพวกนี้แล้วอะหน้าที่ของน้องก็คือ น้องต้องวาดรูปมันออกมาก่อน โอเคไหมน้องต้องวาดรูปมันออกมาก่อน พอน้องสามารถวาดรูปมันออกมาเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นไม่ใช่เรื่องยากแล้ว ปะโอเคปะพอน้องวาดรูปเสร็จปุ๊บที่เหลือ เฮ้ยสบายแล้ว ถ้าน้องวาดรูปได้ มันจะย้อนกลับไปเป็นโจทย์หน้าตาแบบเดิมพวกนี้ โอเคไหมมันจะย้อนกลับไปเป็นโจทย์หน้าตาแบบเดิมเป็นโจทย์รูปภาพพวกนี้ งั้นหน้าที่เราก็คือวาดรูปก่อน พอวาดรูปเสร็จ เดี๋ยวที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เนาะ พี่เริ่มจากข้อนี้เลยแล้วกันเนาะ ข้อนี้เป็นข้อที่แสบ หนึ่งข้อ ข้อใดไม่เป็นความยาวของด้านสามเหลี่ยมมุมฉาก ให้มา3ด้าน ให้น้องเช็คว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่เป็น เช็คยังไงอะ ข้อนี้เป็นการเอาพีธากอรัสไปประยุกต์ เช็คไงอะ เช็คไงดี เนาะ น้องลองนึกถึงเวลาแบบว่าการเอาพีธากอรัสไปประยุกต์นะ เอาไปประยุกต์ใช้อะไรบ้าง ไปประยุกต์ใช้อะไรบ้าง น้องเคยกินนมกล่องใช่ไหม นมกล่อง UHT แบบนี้ น่าจะเคยกินเนาะ นมกล่องเนี้ย เวลาเขาเสียบหลอดไหมน้องเขาเสียบไง ใช่ไหม เขาเสียบมาเอียงๆใช่ปะ ดังนั้นการเอาพีธากอรัสไปประยุกต์ใช้หนึ่งสิ่งก็คือการทำหลอดบนกล่อง โอเคปะ ก็มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไง มุมกล่องนม อันนี้ก็เป็นตัวหลอดที่เอาไปใส่ ดังนั้นขนาดของหลอดที่ใส่ไปตรงนี้ มันก็เลยจะเป็นขนาดที่ยาวกว่าความสูงของกล่อง ถ้าน้องลองสังเกตดีๆนะ ขนาดความยาวของหลอดเวลาใส่ตรงนี้ มันจะ สูงกว่าความยาวของกล่อง มันจะสูงกว่าความยาวของกล่องนะ น้องลองนึกถึงหลอดที่มันเป็นหลอดตรงๆนะ ไม่ต้องเอาหลอดแบบนี้นะ หลอดที่มันแบบงอได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องเอาหลอดอย่างนี้นะ เอาแค่หลอดแบบตรงๆธรรมดาเป็นแท่งอ่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันแปะมาอย่างเงี้ย แปลว่าความยาวด้านนี้มันจะยาวกว่า มันมาจากพีธากอรัสเนี่ยน้อง ด้านที่ยาวที่สุดคือด้านตรงข้ามมุมฉาก เนาะ งั้นเวลาเขาทำกล่องนมเนี่ย เขาก็แค่ วัดว่าความสูงของกล่องเนี่ยสูงเท่าไหร่ วัดว่าฐานด้านล่างเนี่ยของกล่องเป็นเท่าไหร่ พอได้ความสูงก็ได้ฐานปุ๊บเขาก็คำนวณออกมาแล้ว แล้วเขาก็จะรู้ว่าความยาวของหลอดที่ควรจะเป็นเท่าไหร่ โอเคไหม อันนี้มันเป็นขั้นตอนในการดีไซน์นะก็คือแบบว่าในการออกแบบสร้างกล่องนมอ่ะในการออกแบบว่าหลอดคุณจะใช้เท่าไหร่เขาก็จะคำนวณจากความสูงกับความยาวของหน้ากล่อง โอเคไหมแต่ถ้ามันเป็นในชีวิตจริงอ่ะเวลาที่เราทำมันออกมาแล้วอ่ะน้องอาจจะไม่ต้องไปเอาความยาวตามนี้ก็ได้นะน้องมีไม้บรรทัดน้องก็วัดไปเลยเส้นทแยงมุมยาวเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าในการผลิตกล่องนมอ่ะ เรายังไม่มีตัวกล่องอ่ะเรามันอยู่ในหัวเราอ่ะ ดังนั้นตัวเลขพวกนี้มันก็จะมาจากความยาวด้านนั้นด้านนี้เอามารวมๆกันเห็นปะนี่คือการเอาพีธากอรัสไปประยุกต์เห็นไหมมีประโยชน์ปะ นะคงไม่ได้ใช้ <laughs> โอเคเนาะนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอาพีธากอรัสไปประยุกต์เนาะงั้นอันเนี้ยในหัวข้อที่พี่ย้อนกลับมาข้อนี้นะก็คือ ข้อนี้เขาให้ด้านเรามา3ด้านแล้ว เขาให้ด้านเรามา3ด้านแล้วหมายความว่าเขาแค่ให้เราเช็คเฉยๆว่าไอ้3ด้านนี้มันควรจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม มันควรจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหมเช่นอันนี้60 68 32เขาก็อยากรู้ว่าเฮ้ยอันนี้68และนี่60อันนี้32หรือเปล่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือไอ้รูปเนี้ยด้านหนึ่ง42ด้านหนึ่ง56อีกด้านหนึ่ง70ใช่จริงๆใช่ไหม รูปนี้ด้านหนึ่ง40 42อีกด้านเป็น58ใช่จริงเปล่าเนาะแล้วก็นี้24 70 78ให้เช็คว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม พีธากอรัสมีแค่ความสัมพันธ์เดียวเนาะก็คือด้านที่ยาวที่สุดกำลังสองเท่ากับ2ด้านกำลังสอง บวกกันงั้นหน้าที่ของเรา เราก็แค่เช็ค อันนี้ใช่ไหมน้อง ก็นี่ไง68กำลังสอง เท่ากับ32ยกกำลังสองบวกกับ60กำลังสอง โอ้โห เลขเยอะไหม เยอะไหมเดี๋ยวน้องก็ต้องไปอันเนี้ยยกกำลังสองได้เลขมาเลขหนึ่งใช่ไหมอันนี้น้องก็ยกกำลังสองได้เลขเลขหนึ่งจับมันมาบวกกัน แล้วก็แก้สมการดูว่าสองฝั่งเท่ากันไหม โอ้โหโคตรเยอะเลยใช่ไหม น้องอย่าลืมนะนี่น้องเพิ่งทำ choice หนึ่งมันยังเหลือ choice สอง choice สาม choice สี่ โอ้โหต้องทำอย่างน้อยๆน้องต้องทำประมาณ3 choice อะ หรือถ้าน้องดวงไม่ดีน้องอาจจะแบบถ้าน้องดวงดีนะน้องอาจจะสุ่มทำข้อนี้ปุ๊บแล้วมันออกเลยอันนี้คือดวงดีแต่ถ้าน้องดวงไม่ดีโอ้โหวันนั้น บุญไม่มาทำบาปมาเยอะ สุ่มไม่เจอเลยมาเจอข้อสุดท้ายน้องหมดเวลาข้อนี้ไปหลายนาทีนะ ข้อเนี้ย บอกให้ เขาไม่ได้ต้องการให้เราทำตรง เขาไม่ได้ต้องการให้เราทำตรงๆ เขาต้องการไหวพริบเรานิดเดียว คือถ้าน้องมีไหวพริบกับข้อนี้นิดนึงนะ เผลอๆน้องไม่ต้องทดก็ได้ พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นเผลอๆน้องไม่ต้องทดอะน้องคิดในใจแล้วน้องตอบได้เลยว่าต้องตอบข้อไหน เนาะ ความหมายของพี่ก็คือ พีธากอรัสเนี่ย ยกกำลังสองสองด้านจับบวกกันต้องเท่ากับด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสอง ใช่ไหม ใช่นะ งั้นพี่ถามหน่อยว่า ถ้ามันเท่ากันจริงๆอ่ะมันต้องเท่ากันทุกหลักตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันใช่ไหม ใช่ปะ งั้นแทนที่พี่จะคิดทั้งหมด พี่คิดแค่หลักหน่วยได้ไหม ได้ไหม ได้ งั้นจริงๆข้อนี้น้องไม่จำเป็นต้องคิดทั้งก้อนน้องคิดแค่หลักหน่วยก็พอ เห็นป่ะ นี่ต้องทำงี้ งั้นข้อนี้พี่จะใช้วิธีการโกงโดยการไม่คิดทั้งหมด น้องถ้าน้องอยากคิดน้องจะคิดก็ได้นะแต่พี่ไม่เอาเลขมันเยอะ นะจะโกงด้วยการคิดหลักหน่วยเนาะด้านที่ยาวที่สุดด้านนี้ก็คือเลข8ใช่ไหม8 8 64อ่ะลงด้วยเลข4หลักหน่วยเนาะเท่ากับฝั่งขวา2กำลัง2ได้4บวกกับอีกตัวหนึ่งก็คือ0กำลัง2ได้0เท่าไหม เท่าแปลว่าข้อ1เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก จบข้ามมาช้อย2เร็วไหม เร็วนะ ไหมกับการเมื่อกี้น้องต้องไป68กำลัง2โอ้โหยังไม่รู้เลยเลขอะไร เนาะเนี่ยข้อสอบช้อยมันก็ดีอย่างนี้แหละน้องถ้าเป็นข้อสอบเติมคำแสดงวิธีทำข้อนี้โอ้โหยาวๆข้อที่2เหมือนกันเลยนะด้านที่ยาวที่สุดคือ70ใช่ไหม0กำลัง2ได้0เนาะเท่ากับด้านนี้6กำลัง2ได้6 6 36หลักหน่วยเป็นเลข6 2 2 4หลักหน่วยเป็นเลข4 6บวก4ได้10 0เท่ากันไหมเท่าข้อนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ไหมถ้าน้องคิดตรงๆนี้น้องเสียเวลาไป2ข้อแล้วอะ20 นาทีแล้วมั้งข้อนี้ ถัดมาช้อยข้อที่3เหมือนเดิมเลยน้องก็คิด ด้านที่ยาวที่สุดกำลัง2ด้านยาวที่สุดก็คือ8 8 8 64หลักหน่วยเป็นเลข4 2 2 4บวกกับ10 10กำลัง2ก็เป็นลงท้ายด้วย0เนาะก็เป็น0แปลว่าข้อนี้ก็ เท่างั้นตอบเลยข้อนี้ แน่นอนรับประกัน ตอบช้อยข้อที่4เห็นไหม ไม่เชื่อลองคิดดู8 8 64ลงด้วย4 0กำลัง2ได้0บวกกับ4กำลัง2ได้16 16หลักหน่วยเป็นเลข6งั้นตรงนี้ต้องเป็น6นี่ไงน้อง เท่าไหม4เท่ากับ6ไม่เท่ากันข้อนี้ก็เลยผิด โอเคปะ เห็นไหมข้อนี้จริงๆแล้วอย่างที่พี่บอกถ้าน้องทำตรงอ่ะข้อนี้น้องเป็นลมในห้องสอบได้เลยนะเลขมันเยอะ แต่ข้อนี้ถ้าเกิดน้องมีไหวพริบเฉลียวนิดนึงเราคิดแค่หลักหน่วยก็พอ เนาะดังนั้นถ้าเกิดน้องไปเจอโจทย์แนวนี้อีกนะโจทย์เช็ค choice อะว่าข้อไหนเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากพีธากอรัสน้องไม่ต้องทำเยอะน้องคิดแค่หลักหน่วยก็พอ ข้อนี้เป็นข้อที่อาจารย์ที่โรงเรียนสอนพี่มา บอกว่า เวลาเราคิดพีธากอรัสถ้าเช็ค choice เราเช็คแค่หลักหน่วยก็พอไม่ต้องทำทั้งข้อจะได้ไม่เสียเวลา โอเคเนาะ นี่คือการ เช็ค choice เนาะพีธากอรัส พี่เขียนไว้ให้เนาะวิธีการก็คือให้เราเช็ค หลักหน่วย เนาะแล้วบางคนถามพี่ มันจะมีไหมในกรณีที่หลักหน่วยเช็คออกมาแล้วมันเท่ากันหมดทุกช้อยอะ มี แต่ยังไม่เคยเห็นข้อสอบแบบนั้นนะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าข้อสอบเขาออกมาให้เลขเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องการจะให้เช็คหลักหน่วยแล้วหลักหน่วยมันจะมีข้อหนึ่งที่ผิดก็ตอบข้อนั้นเลย แต่ถามว่ากรณีที่มันเท่ากันหมดทุกช้อยมีไหมมีเป็นไปได้เพราะว่าหลักหน่วยมันเท่ากันหลักที่มันไม่เท่ากันคือหลักสิบ ถ้าแบบนั้นน้องจะต้องคิดตรงๆนะแต่พี่ยังไม่เคยเห็นข้อสอบข้อนั้นนะ โอเคจดให้เรียบร้อยเนาะเช็คหลักหน่วยก็พอ โอเค มาถึง2ข้อสุดท้าย ของวันนี้ เนาะแล้วเดี๋ยวในส่วนของพีธากอรัสรูปแบบพิเศษเดี๋ยวพี่สอนในครั้งหน้าพวกโจทย์แปลกๆเนาะ ขอโจทย์ปัญหาสัก2ข้อ ข้อเดียวก็ได้อีกข้อหนึ่งเดี๋ยวฝากไปทำเป็นการบ้านแล้วกันแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเฉลยให้โอเคไหม เนาะ ข้อนี้ก่อน ข้อนี้พี่จะฝากให้น้องกลับไปทำเป็นการบ้านนะพี่อธิบายโจทย์ให้ฟังก่อน อย่างที่พี่บอกเนาะถ้าโจทย์ไม่วาดรูปมาให้หน้าที่น้องก็คือแค่วาดรูปและที่เหลือน้องคิดไม่ยากแล้ว บันไดอันหนึ่งยาว50ฟุตพาดถึงหน้าต่างสูง48ฟุต เห็นไหมถ้ากลับบันไดเข้ากำแพงอีกด้านหนึ่งปลายบันไดจะจดกำแพงสูงจากพื้นดินเพียง30ฟุตผนังตึกอยู่ห่างจากกำแพงกี่ฟุตน้องนึกภาพออกปะ คือในกรณีนี้มันจะเป็นลักษณะกำแพงสองฝั่งแบบนี้ เห็นปะแล้วน้องก็เอาบันไดไว้ที่พื้น ฝั่งหนึ่ง ซึ่งบันไดเนี่ยยาว50ฟุต เนาะน้องบันไดพาดมาอันนี้คือ50ฟุต เห็นไหมซึ่งมันจะพาดหน้าต่างขึ้นไปสูงได้ตรงนี้ก็คือ48ฟุตนี่คือหน้าต่างฝั่งซ้าย โอเคไหมในขณะเดียวกัน จากอันเนี้ย ใช่ไหมพี่ก็พลิกมันกลับมาปึ้งอีกฝั่งหนึ่งพอพี่พลิกมันกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเอามันมาพาดกำแพงฝั่งนี้ มันยัง50เท่าเดิมเนาะ มันยัง50เท่าเดิมเนาะ แต่ ในกรณีนี้เขาบอกว่ามันก็จะพาดสูงขึ้นไปเป็นระยะ30ฟุต เนาะพี่น่าจะเขียนด้านสลับกันเปลี่ยนใหม่แล้วกัน พี่ให้ด้านนี้เป็น30ฟุตเนาะแล้วก็ด้านนี้เป็น48ฟุตละกัน โอเคไหมบันไดยังคงความยาวเท่าเดิมอยู่เนาะเพราะมันเป็นบันไดอันเดิมแค่พลิกด้าน โอเคไหมจากนั้นเขาก็ถามว่าผนังตึกอยู่ห่างจากกำแพงกี่ฟุตก็คือเขาถามว่าตรงเนี้ย ผนังตึกกับกำแพงเนี่ยอยู่ห่างกันเป็นระยะเท่าไหร่ x เนาะมีสามเหลี่ยมมุมฉาก2ลูก โอเคไหม ง่ายหรือยัง หน้าที่น้องก็นี่ไง1รูปได้ความยาวที่1รูปที่2ได้ความยาวด้านรูปที่2จับบวกกันปุ๊บจบได้ x โอเคไหม เห็นปะโจทย์ปัญหานะเวลาเจอไม่ยาก ขอแค่ใจเย็นๆวาดรูปก่อน ถ้าวาดรูปเสร็จที่เหลือไม่มีอะไรค่อยๆทำไปเรื่อยๆสบาย โอเคนะงั้นพี่ขอฝากข้อนี้ให้น้องกลับไปลองทำต่อดูเนาะเป็นการบ้านโอเคไหม ลองไปทำดูแล้วเดี๋ยวได้ไม่ได้ไม่เป็นไรหรือน้องจะลองกลับไปวาดรูปใหม่ดีๆอีกทีนึงก็ได้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพี่เฉลยให้ โอเคเนาะเดี๋ยวจะเฉลยให้ตอนต้นชั่วโมงจะได้เป็นการทวนพีธากอรัสก่อนเรียน โอเคไหม มา ข้อสุดท้ายของวันนี้ เหมือนเมื่อกี้เลยนะโจทย์ปัญหาใจเย็นนะน้องค่อยๆดู รูปมันอาจจะวาดยากนิดนึง เสาอากาศทีวี สูง24ฟุต นี่ก่อนนะตอนนี้มีเสาอยู่1แท่งพุ่งขึ้นมาเป็นเสาอากาศทีวี สูง24ฟุต จากนั้นเขาบอกว่าใช้ลวดโยงจากยอดเสามายังหลักปักที่พื้น3จุดห่างจากโคนเสา45 18แล้วก็32ฟุต เข้าใจ อันนี้ปะ คือตอนนี้พี่มีเสาอยู่1ต้น ใช่ไหมแล้วพี่ก็โยงจากยอดเสาลงมาปักที่พื้นตำแหน่ง1 2แล้วก็3โอเคปะปักรอบด้าน3จุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บซึ่งเส้นแรกระยะห่างของมันเนี่ยเส้นที่1 45เส้นที่2ตรงนี้ ยาว18แล้วก็เส้นสุดท้ายด้านหลังเข้ามาเนี่ยก็คือ32ฟุตนึกภาพตามพี่ออกเนาะ โอเคเนาะงั้นลักษณะรูปมันก็เลยจะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นเสาอากาศทีวี เนาะ จากนั้นก็โยงลงมา3ตำแหน่ง เนาะโยงมาตำแหน่งฝั่งนี้ เป็นระยะ ให้นี้เป็น18แล้วกัน เนาะโยงมาระยะข้างหน้าตรงนี้ ให้ตรงนี้เป็น45เนาะแล้วก็โยงมาระยะอีกอันหนึ่ง ด้านข้างฝั่งนี้ เนาะตรงนี้ให้เป็น32แล้วกัน โอเคไหมซึ่งน้องก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากออกมาทั้งหมด3รูปโอเคไหมรูปซ้ายรูปข้างหน้าแล้วก็รูปทางขวา3รูปแล้วเขาถามว่าจะต้องใช้ลวดยาวกี่ฟุต ลวดก็คือตรงนี้ไงน้องตรงนี้ ลวดด้านที่1ลวดด้านที่2แล้วก็ลวดด้านที่3โอเคไหมใช้ลวดทั้งหมดยาวกี่ฟุตน้องก็เอาความยาว3ด้านมารวมกัน โอเคเนาะ ซึ่งอันนี้ความสูงก็คือสูง24งั้นหน้าที่น้องก็คือ น้องต้องคิด3รอบ รูปซ้าย1รอบรูปหน้า1รอบแล้วก็รูปขวาอีก1รอบมันจะมีสามเหลี่ยมทั้งหมด3รูปเนาะ รูปที่1 24กับ18นะ โอเค เนาะหน้าที่ของเราก็คือ ด้านที่ยาวที่สุดพี่ให้เป็น x ละกัน x กำลัง2จะมีค่าเท่ากับ24ยกกำลัง2บวกกับ18ยกกำลัง2โอเคไหม โอเคเนาะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พี่คิดเลขมาให้น้องแล้ว ด้านแรกเนี้ยจะได้ x เป็น 30 เนาะจะได้ x มีค่าเป็น 30 เนาะน้องค่อยๆไปคิด 24กำลัง2ได้เท่าไหร่18กำลัง2ได้เท่าไหร่บวกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดรูทเนาะก็จะได้ออกมาว่าด้านแรกนี้ยาว 30โอเคไหม โอเค ที่มันเต็มน้อง <laughs> น้องต้องจดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะลบตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะเขียนรูปถัดไป เสร็จแล้วนะพี่ขอลบนะ จำได้แล้วเนาะด้านแรกยาว30นะพี่เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะว่าด้านที่1ด้านนี้ยาว30เนาะเราจะได้จำได้ ด้านแรกยาว30โอเคนะ รูปที่2รูปที่2พี่เอารูปนี้แล้วกันเนาะรูปฝั่งขวา รูปนี้ สูง24เหมือนเดิม เนาะส่วนความยาวที่ฐานเนี่ยวัดออกมาจากโคนเสามันก็คือ32งั้นหน้าที่ของน้องก็คือน้องมาหาด้านนี้ว่าเป็นเท่าไหร่ พี่อาจจะให้เป็นตัวแปร y ก็ได้นะy เป็นเท่าไหร่เราก็ตั้งสมการพีธาโกรัสมาเหมือนเดิมเลย y กำลัง2เท่ากับ24ยกกำลัง2บวกกับ32ยกกำลัง2โอเคไหมแล้วน้องก็ไปคิดเอ้ย24กำลัง2ได้เท่าไหร่นะ500เท่าไหร่32กำลัง2ได้เท่าไหร่900เท่าไหร่ เนาะหรือถึงพันไหมอะไรเงี้ยน้องก็คิดเลขออกมา ค่อยๆบวกเลขออกมาเรื่อยๆเนาะเสร็จเรียบร้อยก็จัดการถอดรูทซะ ก็จะได้คำตอบมาว่าด้านนี้มีค่าเป็น40พี่คิดเลขมาให้แหละจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก็จะได้ว่าความยาวของลวดสลิงเส้นที่2เนี่ยก็คือที่ตำแหน่งลากจากโคนออกมาที่ปลายฝั่งขวาเนี่ยมีค่าเป็น40เนาะที่พื้นเป็น32ข้างบนได้40พี่ก็เขียนตรงนี้เป็น40โอเคเนาะลองจดอันนี้ก่อน นะจดช่วงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะลบแล้วก็พี่จะเขียนรูปสุดท้าย รูปสุดท้าย คือจากที่หลักของเสาอากาศทีวี24ลากพื้นออกมาห่างจากโคนเสา45เนาะ ก็คือไอ้รูปนี้ เนาะรูปที่มันเป็นแบบพี่วาดเป็น3มิติแบบนี้นะ อย่างนี้ นึกภาพออกปะ ถ้าพี่วาดมันใหม่ให้มันดีๆนะจริงๆแล้วมันก็คือรูปนี้ ที่ความสูงตรงนี้เป็น24แล้วก็ด้านฐานเนี่ยยาว45เนาะด้านนี้เอาเป็น z ละกัน โอเคไหมงั้นหน้าที่เราก็เหมือนเดิมเลย z กำลัง2จะมีค่าเท่ากับ24กำลัง2บวกกับ45ยกกำลัง2โอเคไหม เนาะหลังจากนี้ก็น้องค่อยๆคำนวณมาแบบเดิม เนาะแล้วน้องก็จะได้คำตอบเป็น z ออกมาเนาะ24กำลัง2ได้เท่าไหร่45กำลัง2ได้เท่าไหร่บวกเลขบวกกันเสร็จปุ๊บก็ถอดรูทเนาะก็จะได้ว่าด้านนี้มีค่าเป็น51เนาะก็จะได้ว่าด้านนี้มีค่าความยาวเป็น51เนาะก็จะได้แล้วว่าที่พื้นหาออกมาเป็นระยะ45ฟุตเนาะจะได้ว่าลวดสลิงเนี่ยยาว51ฟุต โอเคไหม เนาะครั้งนี้ขออนุญาตสอนแบบนี้ข้ามขั้นตอนไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะสอนให้ว่าถ้ามันเจอเลขที่เยอะขนาดนี้ทำยังไงที่เราจะสามารถคิด มันด้วยเลขที่น้อยลงทำยังไงให้เราคิดเลขข้อนี้ง่ายขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปยกกำลังสองแบบลุยหุยเล่หุย แบบเนี้ย มันยาวเดี๋ยวครั้งหน้าสอนให้มันจะมีทริคมีวิธีการคิดเลขอยู่ทำให้น้องคิดเลขได้เร็วขึ้นเนาะแล้วก็ไม่ต้องลุยเยอะขนาดนี้ เนาะ โอเค ดังนั้นข้อนี้เนาะสิ่งที่เขาถามก็คือเขาถามว่าจะต้องใช้ลวดสลิงยาวที่สุดกี่ฟุตเนาะน้องก็แค่เอาความยาวลวดสลิง3ด้านมารวมกันเนาะมันก็จะเป็น เนาะจะได้ว่าความยาว จะมีค่าเท่ากับด้านแรก30ใช่ไหม30บวกกับด้านที่2อันนี้40เนาะบวกกับด้านที่3อันนี้51เนาะก็จะได้ว่า อันนี้4 91 121โอเคไหมก็ตอบว่าข้อนี้มีค่าเท่ากับ121ฟุตเป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคไหมงั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือน้องก็ตอบว่าจะต้องใช้ลวดสลิงต้องใช้ลวดยาวที่สุด121ฟุต โอเคไหม โอเคนะเรียบร้อยเนาะ โอเคจดให้เรียบร้อยพี่สรุปให้ฟังว่าพีธากอรัสมีอะไรมั่งเนาะ อย่าลืมนะน้องพี่ฝากน้องไปทำข้อหนึ่งก็คือข้อนี้พี่วาดรูปให้แล้วที่เหลือน่าจะไม่ยากลองไปทำดูแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเฉลยให้ เนาะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าอ่ะมาดูเนื้อหาข้างหน้าเล่นๆกันก่อนครั้งหน้าที่พี่จะสอนนะพี่จะสอนเรื่องว่าพีธากอรัสรูปแบบผสมเป็นยังไงก็คือพีธากอรัสที่มันเจอเอาสามเหลี่ยมหลายรูปมาต่อกันในรูปเดียวเนาะหรือพวกพีธากอรัส3มิติแล้วก็ทริคในการคำนวณเลขที่มันเยอะๆว่าทำยังไง เนาะก็จะมีอย่างเช่นแบบเนี้ยเห็นปะเห็นปะมีพีธากอรัส2รูปซ้อนกันอย่างเงี้ย หรือพวกอย่างเงี้ย เห็นรูปก็ไม่อยากทำแหละ ถามว่าพื้นที่เป็นเท่าไหร่ เนาะหรือพวกหน้าตาประมาณนี้เห็นไหม เห็นรูปก็ไม่อยากทำแหละใช่ป่ะวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมยัดในวงกลม อย่างนี้เนาะอันนี้คือครั้งหน้าน้องจะได้เจอพวกเนี้ย เนี่ยพีธากอรัส3มิติคำนวณยังไงมีวิธีการคิดยังไง เนาะแล้วก็พวกโจทย์ที่มันเป็นปนสมการเห็นไหมติด x โจทย์พี่ซาดิสไหม เนาะอันนี้คือครั้งหน้าเนาะสำหรับวันนี้ที่เราเรียนกันไปเนาะพี่ทวนแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เราได้เรียนหัวข้อที่1ไปเรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้วเนาะ ก็เรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับพีธากอรัสก็อย่างที่พี่บอกเนาะสูตรมันมีแค่สูตรเดียวก็คือ ด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองมันจะมีค่าเท่ากับด้านที่สั้นๆกำลังสองสองด้านรวมกันโอเคไหมมันก็เลยกลายเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เนาะแต่อย่างที่พี่บอกเนาะดูตัวแปรทั้ง a b c ดีๆถ้าเกิดตัวแปรนั้นน่ะมันไม่ใช่ a b c ปกติแล้วเขามีการกำหนดรูปให้ใหม่ให้ c เป็นด้านเล็กๆและให้ a เป็นด้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยน้องก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น a กำลังสองเนาะดังนั้นพี่จะบอกน้องว่าเวลาน้องทำ น้องดูก่อน โจทย์อะให้ข้อมูลให้ตัวเลขอะไรมาแล้วน้องเขาเขียนสูตรน้องไม่จำเป็นจะต้องเขียน c กำลังสองเท่า a กำลังสองบวก b กำลังสองก็ได้นะถ้าน้องลองดูจริงๆอะสูตรที่พี่สอนน้องอะพี่สอนน้องแค่สูตรนี้ อันนี้พี่ไม่เคยบอกให้น้องจำ อันนี้พี่ไม่เคยบอกให้น้องจำนะ c เท่ากับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องจำแต่แค่ว่าหลังจากที่น้องเขียนสมการด้วย อันแรกทฤษฎีพีธากอรัสที่เหลือน้องแค่แทนค่าตัวเลขแล้วค่อยๆคิดเลขตามแบบของมัน ยกกำลังสองได้เท่าไหร่บวกกันแล้วได้เท่าไหร่แล้วค่อยถอดรูทเนาะน้องจะได้ไม่ต้องจำอันนี้เข้าไปเนาะเพราะจริงๆแล้วบรรทัดล่างเนี้ยมันก็จะมาจากไอ้บรรทัดนี้แหละน้องแค่เขาย้ายข้างให้น้องเสร็จแล้ว ทีนี้ c กำลังสองได้เท่ากับก้อนนี้ดังนั้นเอากำลังสองออกก็คือใส่รูท เท่านั้นเอง เนาะไม่มีอะไร แล้วมันก็จะมาถึงที่มาใช่ไหมที่มาของสูตรทฤษฎีบทพีธากอรัสว่ามันมาจากการที่เรามีมุมมองอีกมุมหนึ่งว่าจากด้านของสามเหลี่ยมเนี่ยแต่ละด้าน เปลี่ยนจากด้านให้กลายเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็นับพื้นที่รวมกัน แล้วก็นับพื้นที่รวมกันพอนับพื้นที่รวมกันเสร็จปุ๊บก็จะได้ว่าเฮ้ยพื้นที่ของด้านเล็กๆ2ด้านเนี่ยรวมกันมันเท่ากับพื้นที่ด้านใหญ่ๆ1ด้าน เห็นไหมนี่คือที่มาพีธากอรัสเนาะแล้วก็สามเหลี่ยมที่ควรจำใช่ป่ะสามเหลี่ยมที่ควรจำ พี่ย้ำอีกทีแล้วกันนะ รูปเนี้ย น่าจำมากๆให้2ดาว รูปนี้ จำไปเลย3ดาวเลย3 4 5จำง่ายที่สุดแหละ เนาะรูปนี้5 12 13พี่ให้1ดาว7 24 25พี่ให้1ดาว ส่วนที่เหลือพี่ให้ครึ่งดาว เพราะว่ามันเจอไม่บ่อยมันเจอน้อยเนาะหลังจากเนี้ย11 12 16 20ไม่ต้องจำเพราะว่าข้อสอบยังไม่เคยออก เนาะหรือถ้าออกน้องสามารถคิดตรงๆได้แต่เลขมันอาจจะเยอะนิดนึงเท่านั้นเอง เนาะเลขพวกนี้เป็นเลขที่ใช้บ่อยเนาะเดี๋ยวครั้งหน้านะขอว่าอย่างน้อยๆนะน้องน่าจะจำ3 4 5ได้ น้องน่าจะจำ1 1 2ได้น้องน่าจะจำไอ้พวก5 12 13ได้ เพราะถ้าน้องจำได้เดี๋ยวครั้งหน้ามันจะทำโจทย์ได้เร็วขึ้น เนาะก็เพราะทริคของพี่มันจะต้องจำไอ้พวกนี้ให้ได้นะไม่งั้นน้องใช้ทริคไม่ได้นะถ้าน้องจำรูปไม่ได้ เนาะฝากไปท่องมาด้วยนิดนึงเนาะ โอเค เนาะก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรวิธีการคำนวณเราทำแบบเดิมโอเคไหมหลังจากที่เรายกกำลังสองเสร็จปุ๊บเราเท่ากับด้านเล็กๆยกกำลังสองบวกกันที่เหลือก็คือกระบวนการถอดรูทที่พี่สอนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนาะ ถอดรูทเวลาถอด ถ้ามันเป็นเลขสวยๆน้องก็ถอดเลย กำลังสองถอดรูทปุ๊บมี2คำตอบบวกกับลบแต่ต้องตัดคำตอบลบทิ้งเพราะว่า มันเป็นความยาวด้านก็เลยตอบแค่ตัวบวกเห็นไหมถ้าเลขสวยก็ตอบเลยถ้าเลขไม่สวยเป็นรูท ก้อนตัวเลขอะไรมาสักก้อนน้องลองดูก่อนถอดได้อีกไหมถ้าถอดได้น้องก็ใช้เทคนิคการถอดรูทดูว่าจะแยกเป็นแบบต้นไม้หรือว่าจะแยกแบบตั้งหารสั้นเนาะพอน้องแยกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บถอดจนมันถอดไม่ได้อีกแล้วเป็นรูทแบบเลขสวยๆ แบบอะไรอะ12 รูท3 5 รูท7อะไรเงี้ยก็คือจบข้อนั้นก็คือไม่ต้องถอดรูทไม่ต้องทำอะไรต่อแหละจบแล้วก็ตอบเท่านั้น โอเคไหม พีธากอรัสก็ประมาณนี้เหมือนเดิมนะโจทย์ปัญหาทำไม่ได้ไม่เป็นไรใจเย็นๆตั้งสติวาดรูปก่อน เนาะพอวาดรูปได้แต่ที่เหลือไม่ยาก ถ้าเกิดว่าเป็นโจทย์ที่เช็ค choice เช็คตัวเลขว่าแบบนี้ถือเป็นพีธากอรัสไหมไม่ต้องคิดตรงๆมันเสียเวลาเลขมันเยอะเช็คหลักหน่วยก็พอ เนาะแต่ถ้าเกิดน้องเช็คหลักหน่วยแล้วมันดันเท่ากันหมดนะข้อนั้นน้องข้ามไปเลยไม่ต้องทำถ้าเวลาเหลือเราค่อยกลับมาทำก็ได้โอเคนะอ่ะเรียบร้อย หมดแล้วสำหรับเนื้อหาของวันนี้ มีอะไรมีคำถามสงสัยอะไรตรงไหนไหม มีปะ ไม่น่ามีอะไรเนาะถ้ามีก็ถามพี่ได้ โอเคงั้นอย่าลืมไปทำการบ้าน1ข้อเนาะแล้วก็ฝากการบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือไปท่องสามเหลี่ยมมาให้ได้เนาะจำได้สักครึ่งหนึ่งพี่ก็ดีใจแล้วน้อง <laughs> นะอ่ะฝากการบ้าน2อย่างนะโอเคขอบคุณมากที่วันนี้อนุญาตให้พี่สอนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ